วิธีการถอดหัวฉีดนะครับ เครื่องฉีดสีรุ่น FIRST1 กรณีหัวฉีดสีนะครับ ฉีดไม่ออกหรือฉีดสีเอียงนะครับ อันดับแรกครับให้มาที่หน้าโปรแกรมครับ ไปที่สร้างสูตรใหม่พิเศษนะครับ เพื่อเลือกสีต้องการให้หมุนมาอยู่ด้านหน้านะครับ สมมุติเราต้องการนะครับเลื่อนเบอร์ 13 นะครับในการถอด ให้คลิกช่องสีขาวนะครับ หลัง 13 YD ให้ขึ้นมาแถบสีน้ำเงินนะครับ ใส่ปริมาณครับ 0.1 ครับ แล้วคลิกที่ช่องสีขาวช่องอื่น1ครั้งครับ กดที่ฉีดสีครับ จะขึ้นบล็อกตกลงกับยกเลิกขึ้นมานะครับ ให้ใส่กระป๋องขึ้นตั้งที่หน้าเครื่องครับ เพื่อรองรับสีนะครับ กดตกลงครับ ตัวเครื่องนะครับจะหมุนกระบอกเบอร์ 13 มาอยู่ด้านหน้าและทำการฉีดปริมาณที่เราเลือกครับ เมื่อฉีดแล้วนะครับ ให้นำกระป๋องลงครับ เปิดฝาครอบออกครับ เราจะเห็นนะครับ ตัวสีฟ้านี่เราจะเรียกว่า cover ครับ และปลายหัวฉีดจะอยู่ด้านล่างเป็นตัวสีขาวนะครับ วิธีการถอดครับ เราจะมีตัวถอดนะครับ สวมตัวนี้ครับเข้าที่ปลายหัวฉีดนะครับ บิดไปทางด้านซ้ายมือครับ แล้วดันลงครับ เมื่อดันลงมาครับ ตัวหัวฉีดจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้เราสามารถนำไปล้างได้ครับ วิธีการล้างนะครับ ให้ใช้ผ้านะครับ ล้างตรงนี้และเช็ดตรงนี้ออกครับ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ สภาพหัวฉีดนะครับจะสะอาดแบบนี้ครับ แล้วเราใส่ตัวหัวฉีดนะครับกลับเข้าที่ตัวใส่หัวฉีดนะครับ ใส่กลับหัวฉีดเข้าไปนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ครับ ด้านหน้าด้านหลัง ดันขึ้นไปครับ บิดมาทางด้านขวามือ ถอดตัวหัวฉีดออกแล้วลองดึงดูครับ อันนี้คือใส่หัวฉีดเรียบร้อยครับ เมื่อใส่หัวฉีดเรียบร้อยแล้วครับนำกระป๋องขึ้นตั้งนะครับ เพื่อสั่งแม่สีฉีดออกมาอีก 1 ml ครับ เพื่อตรวจดูว่าแม่สีฉีดออกหรือไม่ กลับมาที่หน้าจอการสั่งฉีดสีนะครับ ให้กลับมาเลือกที่เบอร์ 13 ครับ คลิกเหมือนเดิมนะครับ ช่องสีขาวหลัง 13 YD ใส่ปริมาณที่ 1 ml ครับ คลิกช่องสีขาวช่องอื่นครั้งหนึ่ง กดที่ฉีดสีครับ แล้วกดตกลงอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเครื่องจะทำการฉีดนะครับ ถ้ายังฉีดออกไม่ตรงนะครับ ให้กดตกลงอีกหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องจะฉีดแม่สีออกมาตามปกติครับ